เพราะชีวิตติดโซเชียลแสงจากจออาจทำให้ตาอักเสบบำรุงด้วย BLE บำรุงสายตาลดอาการตาลา้าตาแห้งป้องกันจอประสาทตาเสือ่อม BLE Better Sight นวัตกรรมอาหารเสริมที่ดีที่สุดที่ช่วยบำรุงดวงตาและทำให้สมองผ่อนคลายที่สุดในยามหลับผ่านกระบวนการผลิตที่มีความปลอดภัยสูงจากโรงงานที่ได้มาตรฐานจากเกาหลีและในระดับโลก โดยผ่านการรับรองจากมาตรฐานสากลอย่าง h c e t หรือ HACCP กาบาเป็นหนึ่งในสารสื่อประสาทในสมองที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือดในสมองช่วยบรรเทาอาการเครียดเพิ่มความจำช่วยทำให้การนอนของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้น l t n i n กรดอะมิโนที่สามารถค้นพบได้ตามธรรมชาติ ช่วยทําให้ระบบประสาทและสมองผ่อนคลายลดความเครียดทําให้จิตใจสงบสดชื่นกระปี้กระเป๋าในยามตื่นกระตุ้นการผลิตคลื่นสมองชนิดอัลฟ่าซึ่งเป็นช่วงคลื่นสมองที่พบบ่อยเวลาที่มีความสุขหรือขณะที่ร่างกายอยู่ในช่วงของการผ่อนคลายทาร์เชอรี่อุดมไปด้วยเมลาโทนินซึ่งเป็นฮอร์โมนช่วยควบคุมการนอนหลับทำหน้าที่ปรับกลไกการหลับการตื่นให้เป็นปกติ ทำให้เรารู้สึกง่วงนอนช่วยให้เราเข้านอนและตื่นนอนเป็นเวลาช่วยให้ระบบการทำงานอื่นๆในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพบิลเบอร์รี่เอ็กทรกอุดมไปด้วยแอนโทไซยานินซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่พืชสร้างขึ้นป้องกันตัวเองจากรังสี U.V และไวรัสเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของจอประสาทตาและรูม่านตาลดอาการตาแห้งตาล้าเมื่อใช้สายตาเป็นเวลานานช่วยให้การมองเห็นคมชัดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลากลางคืนเบรสซีดเอ็กทร หรือสารสกัดจากเมล็ดองุ่นประกอบไปด้วยโปรแอนโทไซยานิน92-95ซึ92่งมีฤทธิต์ต้านอนุมูลอิสระและทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระในเซลล์ที่ประกอบเป็นผนังหลอดเลือดโดยการซึมผ่านของเส้นเลือดฝอยเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของหลอดเลือดแดงที่กระจายอยู่ในเลติน่าหรือรูม่านตาและยังมีประสิทธิภาพสำหรับโรคต่างๆเช่นต้อกระจกตาบอดกลางคืนและแสงสะท้อนการันตีการพักผ่อนด้วยรีวิวจากผู้ใช้จริง สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการนอนไม่ว่าจะสะดุ้งตื่นกลางคืนบ่อยหรือว่าหลับไม่สนิทหลับไม่เป็นเวลาหรือว่ามีปัญหาเรื่องดวงตาเราก็อายุมัมเยอะขึ้นมันก็ทําให้เรางุนงยแล้วก็นอนหลับผ้าพอดไม่พอสายตาม,มันก็ผ้ามัว แต่การนอนไม่หลับเป็นมากก็ไปเจอตัวเนี้ย BLE Baran E ตัวเนี้ยเราซื้อมาลองหนึ่งกล่องก็หลังจากที่กินไปได้เจวันเนี่ยรู้สึกว่าสมองไวขึ้นรู้สึกว่าความจําดีขึ้นมากกลางคืนก็ไม่ตื่นนอนหลับสนิทยาวถึงเช้าที่กินมาสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่าตอบโจทย์รู้สึกว่าดีขึ้นรู้สึกมองชัดขึ้นไวขึ้นแล้วหลับสนิทนอนแบบตื่นที่มาสดชื่นไม่ปวดหัวไม่มึนหัวไม่แสบตา มันดีจริงๆนะเพราะว่ามันรู้สึกได้กับตัวเองเลยว่ามันผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีจริงผ่านมาตรฐานการรับรองจากอยผ่อนคลายสมองบำรุงดวงตา1กล่อง32โปรโมชั่นพิเศษสําหรับคนรักสุขภาพซื้อ3กล่องวันนี้แถวฟรี1กล่องจัดส่งฟรีทั่วประเทศและบริการเก็บเงินปลายทาง